กลับมาอีกครั้งยิ่งใหญ่กว่าเดิม ชมรมนักธุรกิจไทยเวียดนาม จังหวัด udon thani ร่วมกับเทศบาลนคร udon thani ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมชม ซุ้มวัฒนธรรมเวียดนาม ในงานเทศกาลตรุษจีน udon thani ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณ ถนนประจักษ์ศิลปาคม สี่แยกเฉลิมพระเกียรติหอนาฬิกา ท่านจะได้พบกับความอลังการของซุ้มโคมไฟจากเมืองฮอยอัน ประเทศเวียดนาม สัมผัสและชิมรสชาติอาหารเวียดนามที่โดดเด่นมากมาย พิเศษชมการแสดงและตัดเย็บชุดอ่าวใหญ่ ศิลปะชุดแต่งกายประจำชาติเวียดนาม โดยช่างฝีมือเยี่ยมจากประเทศเวียดนาม จะมาบริการท่านภายในงานด้วย พลาดไม่ได้กับการแสดงศิลปะหุ่นกระบอกน้ำจากประเทศเวียดนาม ศิลป์แห่งแผ่นดิน แห่งเดียวในโลก เปิดทำการแสดงทุกวัน วันละห้ารอบ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาชมฟรี สนุกสนานได้แลกเปลี่ยนความรู้ เชิดชูวัฒนธรรม ก้าวล้ำนำสู่อาเซียน